ดูครับ หน้าตาชั่งครับวันนี้ศึกจ้าวมวยไทยแล้วก็ของเกียรติเพชรช่อง36บ่าย 2:30 นแล้วก็ช่อง ฮอปนิว ประมาณ 5 โมงเริ่มไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ TikTok ครับ แล้วก็หน้าเพจก็ประเด็นเด็กมวยไทยชื่อนี้ทั้ง3ชื่อนะฝากติดตามด้วยนะครับนะแต่ช่วงนี้จะเน้นช่อง YouTube เป็นหลักครับช่องเจ็ดสีนี่เน้นคัดงามๆให้สมาชิกได้ลุ้นได้ เชียร์ได้ชอบกันนะมาดูน้ำหนักล่าสุดตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศมวยก็ น้ำหนักมาดีครับทุกคนช่วงนี้ฝนไม่ตกทุกคน มาแล้วเพชรเอก เพชรเอกเพชรเอกดูเพชรเอกครับ
115
คู่ที่สองครับ
เพชรเอกชั่งน้ำหนัก
วันนี้น่า
มวยรอบท็อปวัน
จะเจอกับเผด็จศึก สวัสดีครับ
ลงมาผ่าน 115 ปอนด์
ครับ
ต่อเยี่ยมสวน
ลงมาครับ115 ปอนด์เผด็จศึก
จ้าผ่านจะหนึ่ง
เด็กกาฬสินธุ์นี่หว่า
ไปแล้วเผด็จศึกเรียบร้อยแล้ว
อยู่บ้านอะไรวะ อยู่บ้านอะไร
อีคิวซังครับ
นาจารย์นะ
แชมป์รุ่นฟลายเวทที่ว่างครับ
เป็นชิมว่าครับ
นาจารย์ก่อนจะถึงไอ้นั่นนะก่อนจะถึงสมเด็จนะใช่ป่ะ
ลงมาครับ 112 ปอนด์อิคิวซัง
คิวซัง
ไม่กูรู้อ่ะ
คิวซังทำมืองี้นะ
อยู่หมู่บ้านบอกหมู่บ้านมาด้วยดิ
โอเค แรงครับ
ลงมาครับผ่าน 102.
รูปคาดครับโอ้แรกครับ
ลูกคาด ชั่งน้ำหนัก มวยรอบครับมาบิน
ตัวนี้ครับวันเสาร์ที่ 12 กรกฎาคม 2568 ครับคู่แรกมวยรอบม้าบินสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชะ 103 ก็มา 102.6 รุกคาดสอสสิวัฒน์นี่มา 104.4 เกินไป 1.4 ครับ คู่ที่2ในมวยรอบทุกวันครับเพชรเอกสิงห์คลองหลวง 115 มาพอดีเผด็จศึกต่อเยี่ยมสวนมาพอดีแล้วก็คู่เอกครับ ชิงแชมป์ว่างครับรุ่นไพรเวทครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับหมาแดงสนับสนุนเดชพิชัยนาวีอันดามัน 112 เจอกับอีคิวสั่งสอสละชีพ พิชัยนี่ยังไม่ได้สอบนะมาแล้วนะหาหมออยู่ส่วนคู่ที่แสนเชิงสิทธิ์อาจารย์ประโมทกับ 114 ก็มาพอดีครับเจอกับภูมิพยัคฆ์ปอเป่าอินก็มา 115.8 นี่คือ 4 คู่ ถ่ายทอดสดช่อง 3 แล้วคู่ 5กเดียศรีพนมยิมเจอกับเพชรอามินเกียรติหมู่ 9 นี่คือ 5 คู่นะครับที่ยังไม่สอบก็มีไอ้เจ้าเดชพิชัยคนเดียว ที่เหลือสอบหมดแล้วเกินเยอะสุดก็รุกคาดประมาณปอนด์ 4รอสักครู่นะ แต่จริงๆถ้ากดแอดมันจะขึ้นชื่อให้เลือกเลยให้เทคเลย ถ้าเทคทุกคนก็แอดออไป
เดชพิชัยชั่งน้ำหนัก
สวัสดีครับ
เอาลงมาครับผ่านครับ
เจ้ามวยไทยครับวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ครับสิงห์ชนะเกียรติเพชรเดชาครับมา 102.8 เจอกับลูกค้าสอสิสศิวัฒน์ครับมา 104.4 เกินไป 1.4 นะ ส่วนคู่ที่2นี่มวยรอบท็อปวันครับเพชรเอกสิงห์คลองหลวง 115 มาพอดีครับเจอประเด็จศึกต่อเยี่ยมส่วนก็มา 115 เช่นกัน แล้วก็คู่เอกนำรายการครับหมาแดงสนุนครับชิงแชมป์ว่างรุ่นไพรเวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเดชพิชัยนาวีอันดามันมา 112.8 ส่วน EQ สั่งซอสลาชีพครับส่วน EQ สั่งซอสลาชีพก็มา 112 พอดีครับ คู่สี่ก็แสนเจิงศิษย์อาจารย์ปราโมทครับ 114 นี่ก็มา 114 พอดีส่วนภูพยัคฆ์ปาวอินครับมา 115.8 นี่คือ 4 คู่ช่อง 3 คู่ 5 ก็เป็นเดียศรีพนมยิม 106 เจอกับเพชรอามินเกียรติหมู่ 5 ครับ นี่อ่ะมวยรักมวยชอบวันนี้แม่ให้ไปเลยนะครับก่อนที่ไปเจอพิสิทธิ์ประมาณ7 โมงนิดๆครับสิงห์ชนะรุกคาดนี่ก็สิงห์ชนะนี่ก็ประเภทมวยฝีมือรุกคาดนี่ก็ประเภทเดินแข้งตรงแข้งซ้ายแต่ผมดูวันนี้นะรุกคาดน่าจะเป็นรองนะเพราะสิงห์ชนะนี่มันชกมวยมาเยอะกว่าอ่ะออกรองรุกคาดส่วนคู่สองนี่พระเดชศึกเอเพชรเอกกับพระเดชศึก คู่นี้ก็ฝีมือกันทั้งคู่ขวาจนขวาผมยังชอบที่เพชรเอกสิงห์คลองหลวงแล้วก็คู่ ชิงแชมป์ว่างนี่ผมยังชอบไปที่เดชวิชัยนาวีอันดามันนะน่าจะสนุกอีกคู่นะครับวันนี้ รุกค่าเพชรเอกแล้วก็เดชพิชัยนี่คือสามคู่มวยรักมวยชอบเช้านี้จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยศึกจ้าวมวยไทยลาไปก่อนเดี๋ยวประมาณ7 โมงกว่าๆเดี๋ยวเจอกับพิสิทธิ์ปากพนังครับทัศนวิจารณ์ วันนี้เฮงๆรวยๆนะครับ